English today talking about weather. Yeah, how about the weather? When you use a question about what apostrophe is the weather like today, what that means? What แปลว่าอะไร apostrophe s was what is นะคะ ย่อมาจาก what is ค่ะ ไวยากรณ์ grammar นะคะ What is the weather like today? Like คือประมาณไหนนะคะ like คำนี้แปลว่า ประมาณนะคะ สภาพอากาศแบบอย่างไรนะคะ เหมือน ประมาณไหนอย่างไรนะคะ So if we're talking about in your country, what apostrophe s was is was ถ้าเราพูดว่า what is นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวย่อ what apostrophe ก็เป็น what's. What's the weather like in your country? How's อย่างไร ย่อมาจาก how is นะคะ How's the weather? สภาพอากาศเป็นอย่างไร What was the temperature today? สภาพอากาศวันนี้ อุณหภูมิวันนี้นะคะ เป็นอย่างไร What's the weather forecast? การพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์ว่าอย่างไรนะคะ Temperature today ก็คือเช่นอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะหรืออุณหภูมิร้อนเย็นอย่างไรนะคะ ถ้า what แปลว่าอะไร ถ้า how แปลว่าอย่างไร ซึ่งโดยการแปลความรวมแล้วก็คือสภาพอากาศเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ถ้าแปลเป็นคำพูด เออ สภาพอากาศวันนี้เป็นไง ร้อนเย็น ลม นะคะ ฝน หรือแดดแรงอะไรแบบนี้นะคะ What's the weather forecast? Forecast การพยากรณ์อากาศ ถ้าเราบอกว่า เออ วันนี้สภาพอากาศดีนะ Such beautiful weather today, isn't it? ใช่หรือไม่ Isn't it เป็นคำถามที่จะให้เราตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ Yes, it is หรือ No, it isn't เช่นถ้าอากาศสภาพอากาศไม่ดี ฝนตกการเดินทางลำบาก หรือว่าแดดแรงมากเกินไป หรือร้อนมากนะคะ หรือเย็นมาก หนาวมาก ก็ตอบว่า No, it isn't นะคะ Isn't it เป็นคำถามประเภทใดคะ Isn't it? Isn't it? ต้องการให้เราตอบว่าอย่างไรอะถ้าถามว่า such beautiful weather today, isn't it? ถ้าวันนี้อากาศดี Yes, It is นะคะ ถ้าวันนี้สภาพอากาศเช่น ฝนตกทำให้เราเดินทางลำบาก อากาศเย็นมากเกินไป อากาศร้อนมากเกินไป ก็ no it isn't หรือ isn't ก็คือย่อมาจากอะไรคะ is not alright is not ย่อเป็น isn't It's hot or cold outside ถ้าวันนี้เช่นอากาศร้อนนะคะ เป็นอะไรคะ It hot hot ตรงนี้คืออะไรคะ เออ วันนี้ร้อนนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้อากาศหนาว เพราะว่า cold แปล แปลว่า หนาวนะคะ ส่วนถ้า cool แปลว่าเย็น It's cold หนาวนะคะ ถ้าอากาศเย็น is อะไรคะ is cool ถ้ามีลมนะคะ ก็ is windy alright นะคะ นี่คือการพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศค่ะ How's the weather over there? แล้วสภาพอากาศทางด้านนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ Stay safe Have a safe trip แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ